สวัสดีครับสวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีกันตอนช่วงบ่ายครับผมตอนนี้กำลังมาหานะครับผมมาเอามะกอ พอดีไปส่งผ้ามาเลยใส่กันลมนิดนึง ลมกันแดดนิดนึงออกมาหาผสมครับ ออกมาดู เอามะละกอตอนแรกเอาปลาส้มมาฝากแล้วพอดีสวนทางกัน แก้วไปปั๊มน้ำพอดี ก็เลยสวนทางกันนิดนึง แล้วก็ ตะปูก็เยอะเยอะแต่นี้ ออกมาหามะกอไปตำสักนิดนึงเพิ่งจะตำหมดเมื่อเช้านี่ครับ ที่เดิมครับ มะละกอก็เหลือเยอะเหมือนกัน เมื่อกี้ไปดูมะกอกครับเอาปลาส้มมาให้ ผสมกับปลาอ้อ ปลาอ้ออยู่ข้างล่างพอดีไปดูมะกอกมะกอกหมดแล้วครับต้นที่ข้างบ้านปลาอ้อ ต้นนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ โอ้ตัด ใบมะกรูดออก โล่งดี โล่งดีเปลี่ยนดี เขาบอกว่าไก่ป่านอนบนนี้ แต่ไม่เห็นรังมัน เดี๋ยวเอามะกอก่อนอุ้ยจะสุกแล้วเนาะ ไปดูมะกอกันครับ เนี่ยต้นนี้ก็ได้กินอยู่ เนี่ยเข้าไปแล้วโน่นนะ ไอ้เจ้าถิ่นมันยืนขวางอยู่ รอบก่อนนู้นที่ถ่ายให้ดูที่มาหยอกมันเล่นน้ำเตะ บูททะลุเลย แต่น้ำท่วมนนเจ้าถิ่น เดือยยาวเป็นนิ้ว นิ้วมือไม่ใช่ข้อนิ้ว เขาอาจจะไว้กินสุกเราก็ไม่เอาของเขา เราโอ้ นี่เลย เราจะเด็ดเลยมั้งเนี่ย เราเจ้าของเข้ามาก่อน ต้นนี้ก็มีครับ นี่มันไม่ใช่ ลูกผสมครับมันเป็นพันธุ์อย่างนี้แต่มันลูกมันดกเกิน บางถ้าเด็ดไปก็เหมือน ดูเผินๆก็เหมือนฮอลแลนด์ แต่ไม่ใช่ครับเป็นมะกอตำนี่แหละกรอบดีเหมือนกัน มันไม่เหนียวเหมือนฮอลแลนด์ มันเหมือนกายครับอยู่ดูข้างบน มันเป็นฮอลแลนด์เลยแต่ดูข้างล่าง 1 2 3 4 5 6พวกนี้ห้ามหมดแล้วนี่ จัดซะเลยไหมเนี่ย จัดเลยแหละลูกหามๆนี่แหละ <laughs> เอาละลูกหนึ่ง เดี๋ยวขอมาสุกไปกินด้วยเนี่ยอยู่คนเดียวกินไม่ทันแล้ว เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนไปปั๊มน้ำอยู่ครับปั๊มน้ำมาใช้ ข้าวออกก็เกิดดีอยู่ แต่ฝั่งโน้นนะครับห่าง ตรงนกยืนอยู่โน้นห่าง นกลงกินครับนกพิลงพิราบ เกิดบ้างแต่นี่ใกล้คนก็ไม่กินโน่น ห่างหมดเลย น่าจะมา ซ่อม ได้โทษนกอย่างเดียวก็ไม่ได้ไก่ ไก่ด้วยครับ โน่น ยืนอยู่ข้างบน วิ่งกินกันแต่นี่กินให้เพลินเลยน่าจะนอนต้นนี้ด้วยเนี่ย ต้น มะขวิด ต้นมะขวิดครับเหมือนต้นกระสังเลย อยู่คนเดียวสบายๆแต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นโรงผสมอาหารไก่ ก็เอาโม่เอาอะไรออกไปแล้วแต่ก่อนหลังคาก็ดีครับโอเคเลยมา นอนเล่นผูกเปเล่นนอนเล่นตรงนี้และตรงนู้นก็ผูกเป แต่อย่างว่าครับมันก็ผุพังเป็นกาลเวลาพายุเข้ารอบนั้นก็ เอาหลังคาไปสักดีทางตะสมไม่ไป โม่ก็ขายทิ้งแล้วเลิกเลี้ยงไก่แล้วครับปลาก็เลิกทำแล้วไม่มีไก่ก็ปล่อย หนองนี้น่าปลาไหลน่าจะเยอะ นี่กระถินก็มีตรงนี้ครับเด็ดกระถินไปได้เลยกระถินแก่แล้ว ดูพริก โอ้ยมาแล้วโอ้แขน โดนเพลี้ย พี่ก็โอ้โห หอมสุพรรณ ดู สักลากซีกลีกอยู่เลย ว่า ต้นนี้กึ่งหวานกึ่งเปรี้ยวครับ กึ่งหวานกึ่งส้ม ปลาไม่ขึ้นน้ำเลยน่าจะขาดเย็นครับ ปลาหมอ นิ่งกลิกเลย ฝรั่งต้นนี้ก็ลูกเบ้อเร่อเบ้อล่าครับแต่หนอนกินครับเป็นทั้งปี นะ ดูลูกไม่รู้พันธุ์อะไรฮะ น่าจะผสมมาหรือมั้ง ไม่ใช่ แต่หนอนกินไม่มีฉีดยาก็ปล่อยทิ้งอย่างนี้แต่ออกทั้งปีครับออก ยิ่งหน้าฝนน่ะโอ้โหมันจะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าจริงๆก็น่าปลูกน่าเก็บไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฉีดยาเนี่ยมันก็น่าจะขายได้แต่ว่าไส้ข้างในเป็นสี ขาว ทาเดินดูแล้วโอ้โหยอดกระถินตรงนี้ ไม่มียาครับยาฉีดนานแล้ว กระถินอ่อนก็มี โอ้กระส้มตำพอดีเลย ผักอ่อนๆไม่ต้องลงต้นเอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ โอ้นกกระยางนกกระสาแดง ยิ้มนอนแล้ว ริ้วไปแล้ว กระสากระยาง ครับถนนก็อยู่ฝั่งโน้นเนาะแล้วเรามองเข้ามานั้น หน้าปะอ้อ ซอยเข้าบ้าน มองลงมาเขียวดีอยู่ ตรงนี้มันรกเกินครับไม่ทำครับปีนี้ เดินเที่ยวรอบๆตอนนี้นึง ทำนาฝั่งนั้น จริงถ้ามีแรงทำตรงนี้ได้ก็ได้เยอะข้าวมีราคาอย่างเงี้ยแต่มันต้องรื้อ ฉีดยาแล้วต้องเอา รถมาตีเทือกย่ำเทือกครับ ย่ำเทือกให้ได้กันแล้วก็นู้นเนี่ยโน่น เดินถนนนั่นนะครับยันบ่อถนนนั่น ยาว ก็หลายสิบไร่อยู่ ก็ครับปลูก ต้นพยุงครับ ปลูกมาได้ประมาณสัก 7-8 ปีแล้ว หรือจะ10 ปีแล้วก็ไม่รู้แล้วปลูกก่อนโควิด 19 17 18 16 15 9 ปี 10 ปีแล้วล่ะ พาดูนิดนึงครับ มันก็ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะพยุง อ้อย อ้อยอ้อยอ้อย นี่พยุง มีกี่ต้นไม่รู้1 2 3 4เป็น10อยู่มั้ง แกลงมาปลูกมันก็ ยังไม่โตนี่ต้นนี้สะเดา ขออนุญาตแบบเรียวๆครับผมพาดูแบบเรียวๆเนาะแต่ก่อนเลี้ยงกุ้งครับมีเสาไฟแล้วมีสายไฟปากอยู่ที่ตลอดเสาไฟมันก็หักมันก็ขาดลงไปอยู่ข้างล่างนั่นมีไฟนะครับเนี่ย โอ้ย เจอแล้วจะมีลูกหรือเปล่า มาละ มาละ อะไรขี้นกครับเดี๋ยวหาดูลูกสักนิดหนึ่งเสร็จฉัน ออกมาเดินดูก็พอได้แต่ก่อนเต็มครับแถวนี้ เลี้ยงกุ้งแต่ก่อนเลี้ยงกุ้งก็มีไฟมี ไฟมาให้ ต้นมันไม่สวยมันไม่สูง แต่เสริมยังไม่เข้ามาเลยรอ จะขอมะละกอ หามมากินสักหน่อยมะละกอสุก ต้องขอก่อน แต่ดิบนะเด็ดเอาเลย ต้นนี้เป็น ขามเทศเกษตรครับ ไม่ติดฝักนะปีนี้ โดนฟันไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วยังรอด ขี้เกียจเดินครับข้างหลังข้างหลังนี่นกเยอะครับนกน้ำ เดี๋ยวไปหาดู มะละขี้นกดีกว่า เผื่อได้สัก 2-3 ลูก เผื่อมีเมนูกินน้ำพงน้ำพริกเย็น พยุงมันก็ออกดอกเนาะออกเม็ดออกฝักนะ พยุงฮวงโหลี่ป่ะอะไรไหมฮวงโห พูดไม่ถูกขออภัย ต้นมะรุม <laughs> ก็มาปลูก ไม่ขึ้นครับน่าจะมากอที่ต้นที่ให้มานะ เดี๋ยวขออนุญาตหาดูมะระก่อนครับผม นี่ที่เราได้เนาะ 4-5 ลูกครับ กระถินก็อ่อนๆ อ่อนละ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 อ่อน แต่นี้มีหรือเปล่า นี่เดี๋ยวกระถินหน่อยออกมาก็ต้องได้ผักกลับไปกินด้วย กระถินอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาอ่อน ฮะ ไก่อะไร จับได้เหรอ ไปเลี้ยงตรงไหนแล้ว สุ่มก็ไม่มี เจ้าของไม่มาเอาเหรอจะถามแกแจ้ให้
ไก่แก้ไม่ใช่ไก่ดำนะไก่แก้
เออ เอาแค่เด็ดกระถินกันเอาเม็ดแก่สัก มากำลังเด็ดไปด้วยถามมาแกเจให้ดูก่อน มันไม่มีที่เลี้ยงนี่ผักนี้นะ <laughs> กินง่ายๆเลย เดินไปดูเขาก่อน กรู มันไม่มีตัวขังที่สุ่มเอากลับบ้านไปหมดแล้วมีสุ่มก็สุ่มเก่าๆค่ะ
มันลูกตัวนี้แหละลูกพวกนี้แหละ
จับได้ไงอ่ะ
ก็ตอนเล็กๆมันไล่ตีกันไงก็ได้จับมาขัง ได้จับตะคุบมาขังไว้ไง มันไม่มีอะไรกิน สงสารมัน
เจ้าผู้นี่เหรอ ปล่อยให้มันตาย ไม่จัดการ
ไข่มันตาย
ไม่มีอะไรจะขังมันตีกันเหรอ
มันตีกันไอ้ตัวใหญ่มันตีไล่ตีกัน
อย่างว่าถ้าขังแล้วมันก็จะตีกันฮะ
ไม่เอาไปถ้าเอาไปเลยนะ
มันจะอยู่หรือ
ก็ขังไว้ไงขังไว้มันนี่ไว้ครับ ขังไว้
ขังใส่อะไรดีวะ
เอาสุ่มขังไว้ก็ได้ สุ่มไปไหนมันนะ
สุ่มมันขาดแล้วกลับบ้านโคบกลับบ้านไปให้เขาหมดแล้วให้เขาไปซ่อมเอา ไปก็ได้ยุก็ไปขังใส่กรงไว้ล่ะเลี้ยงข้าวมันให้มันขันให้ฟัง หมูดำอ่ะเดี๋ยวเอาไปหยิบไปเลยก็ได้ ครับสิ่งที่ได้ก็คือมะกอสุก ลูกหนึ่งไงติดลูกหนึ่งขอน้าแล้ว แล้วก็มะระกับกระถินครับกระถินอ่อนกระถินแก่เม็ดกระถิน แล้วก็ได้ไก่ตัวเดี๋ยวกลับแล้วครับผมเอาไก่ไปขังทำกรงขังให้ก่อนเดี๋ยวตัวผู้มาตวงเนาะ ไปเดินทางกลับบ้านกันเลยเจอกันที่บ้านครับ ฮัลโหล อ่ะมาแล้วครับที่อยู่ใหม่ก็ล้อมมาอย่างนี้เลยข้างในเป็นตะข่ายครับปูมาแล้วล่ะแช่น้ำไว้ก็เลยอันนี้มาล้อมให้กันยุงได้นิดนึงครับ แล้วก็ให้น้ำครับเดี๋ยวเอาข้าวมาโปรยให้ข้าวเข้าฝั่งไหนแล้วเนี่ย <laughs> ครับออกตรงนี้ รอดก็รอดครับผมอยู่นี้ก็ปลอดภัยดี ได้แดดหน่อยแดดตอนเช้าแล้วก็ ตอนบ่ายมาก็ได้ลมนิดนึงครับ เดี๋ยวขึ้นแบบข้าวสารมาโปรยให้สักนิดนึง ครับผมก็ตัดภาพมาเจอกันตอนเย็นเนาะเป็นคนดังอีกแล้วครับผม เป็นคนดังลูกน้องก็เฝ้าก๊อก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 อยู่เนี่ยเอาข้าวให้แล้ว โอ้ย วันนี้จะต้ม ซี่โครงอ่อนครับกระดูกอ่อนหมูต้มไว้ จะต้มเป็นต้มแซ่บสดน้ำร้อนคืนนี้ด้วยแล้วก็ จะเอาไว้ให้แม่บ้าน อะไรแกงพริกแกงแกงใส่กะทิครับ ผัดพริกแกงกะทิอะไรเนี่ยไม่รู้จักชื่อมันครับ เนาะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผมรอให้ หมดควันนิดนึงกันครับเตาดำ โอ้ยทำไมรถอยู่ใกล้จัง ตอนนี้ก็5 โมงนิดๆแล้วครับ มีเมนูก็คือมีมะกอกกระถินครับไปเอาที่บ้านนะสมมา ก็จะมาสับซะหน่อยคืออยากจะตำก็จะตำครับไก่ก็อยู่นี่เลย หมามายังกลัวหมาอยู่ครับ กลัวหมากลัวตัวเฮียคืนนี้ ให้นอนตรงนี้เลย ครับเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆครับผมว่าทำอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเดี๋ยวปอกมะกอเอาหม้อมาตั้ง หม้อก่อนแล้วก็ เดี๋ยวปอกมะกอครับเด็ดแกะเม็ดกระถินครับผม ก็กำลังแกะเม็ดกระถินครับผมแล้วก็ กินนี่สาผู้ไทยพอกระเทิน อนุญาตอ่านเมื่อกี้เด้งคลิปเด้งขึ้นมา อันนี้ต้ม กระดูกอ่อนครับซี่โครงอ่อน ต้มก็ดับกลิ่นคาวมีครับมีตะไคร้มีข่านิดนึงครับวันนี้ใส่ข่าไม่มีขิงแล้วก็หัวหอมครับชีต้นหอมผักชี เกลือชูรสแค่นั้นครับ ต้มให้เปื่อยๆเช้าผัด เอามาผัดให้กลมกล่อมครับเป็นจุกเปื่อยๆพอดีเลยอันนี้ก็ปรุงแค่นี้แล้วก็ไปปรุงเอาครับมะนาว ผักเผือกใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งสดร้อนๆช้อนฟองข้าวออกครับตอนนี้แล้วก็แกะกระถินไปด้วย ดูไว้เนี่ย นั่งต้มตุ๋นมัน <laughs> เคี้ยวกระดูกอ่อนอยู่ครับ กำลังย่างเนื้อ หนอกครับ หนอกวัว จะทำ น้ำตก ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย ลายเส้นแบบถ้าแบบ เขาเรียกอะไรนะ ทำ ชาบูนี่คงน่าจะสุดยอดเลยครับ หั่นบางๆแล่ออกบางๆอันนี้ที่ร้านเขาหั่นมาให้ซื้อมา2ชิ้นครับ กิโล40กว่าบาท ก็เลยย่างมันแทรก ดูความมัน แทรกเนื้อครับ น่าจะโอเคส่วนต้มเราก็ได้ที่แล้วครับ ชิมได้ด้วย ชิมชิ้นใหญ่ๆเลย รสชาติจืดๆครับผมใส่เกลือนิดเดียวเองใส่เข้าไปปรุงเอาทีหลังครับ ครับก็เมื่อกี้แว้นไป ซื้อกะทิมาใส่แกงครับ แต่ลูกสาวเฝ้าอยู่ ก็น่าจะโอเคแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปแล้วเราไปไอ้นี่ครับโอ้โหมันย่องเลย เดี๋ยวเราจะไปรวนให้สุกอีกรอบหนึ่ง ให้หนังกรอบครับ นี่ผักก็ยังไม่ได้เก็บยังไม่ทำอะไรเลยที่นอนก็ยังไม่ได้ปูเลยเต็นท์ก็ยัง เต็นท์ก็อยู่ครับเอาฟูกอะไรมาตาก อากาศเหมาะครับบิ๊กคินนิ่ง ไปครับเดี๋ยวขึ้นบนบ้านกันแล้ว ครับก็เมนู <coughs> เย็นนี้เราก็มีนี่ อึ่งต้มอึ่ง ต้มโอ้ครับยังไม่ได้ชิมเลยชิมได้นะ
ปากดี
นั่นช้อนนั่นแหละ แล้วก็ นอกครับนอก น้ำตกนอกแล้วก็ส้วมตามนี่ขนมจีนนี่นะที่เก็บมาเป็นไงเปรี้ยวปิดเค็มพุด
ได้
ขี้ไหล กินแล้วขี้
กินทันทีขี้ทันควัน
กินทันทีขี้ทันควันโอเคจัดได้
สโลแกน
งั้นครับผมกินข้าวเย็นน้ำกันได้ครับแซ่บๆน้ำกันครับ ครับก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วโอ้โหเสียงเครื่องเสียงเขาเปิดไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ บาวีหรือเปล่า หลักแล้วหลักเลย <laughs> ช่างมัน ก็จะมาขอตัวลาเข้ากินข้าวเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแล้วครับพอดีนั่งดูการ์ตูนวันพีซอยู่รอให้หัวแห้งครับผมพอดี สระผมนิดนึงครับเดี๋ยวก็มุดเต็นท์แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พีนี้ก็จะได้ขอตัวแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้เช้าเดี๋ยว คืนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ยาวอาจจะได้นอน แล้วก็เช้าเดี๋ยววิ่งไปบางเขนนิดนึงครับผม ไปเช็คไฟให้เจ้าของบ้านเขานิดนึงบ้านเช่าเขาว่ามันตัดแล้วก็โอเคเราอยู่ว่างๆแล้วก็เหมือนไปเที่ยวในกรุงเทพครับนิดนึง ก็สำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม สักพักก็นอนแล้วครับอากาศรู้สึกเย็นๆหมอกลง คืนไหนครับผม